สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่เจี๊ยบนัดทุกคนมาทำ challenge การกินเผ็ดนะคะ คือกฎของเราที่ต้องอัดวิดีโอเทปนี้ไว้ เพราะว่าจะมาทุกคนจะต้องโชว์ว่าทุกคนใส่พริกเท่ากันหรือเปล่านะ คือนี่เป็นพริก frozen ทั้งถุงนะคะ ทั้งถุงเลย ก็คือถุงนี้เจี๊ยบก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเจี๊ยบจะลองเปิดนับให้ดูนะ แต่จริงๆมันประมาณเป็นพริก 6 ออนซ์ 170 กรัมนะคะ เป็นพริกสด 170 กรัม ซึ่งกฎของเรามีอยู่ว่าทุกคนจะต้องทำอาหารมาคนละ 1 อย่าง ใช้นี่ได้ดีกว่านะคะ ก็นี่คือการขูดมะละกอของเจี๊ยบ มันออกมาเป็นเส้นสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เจี๊ยบซื้อมาจากร้านญี่ปุ่นเนี่ย มันมีสองหัว หัวนี้ใช้ขูดเป็นเส้น แล้วก็หัวนี้ใช้เป็นปอกเปลือกไม้ทั้งอันอย่างเงี้ย ดีมาก อยากจะโชว์เพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ ซีฟู้ดที่เราจะใส่วันนี้มีเยอะแยะ 150 บาท มี 4 ชิ้นนะคะ เป็น scallop นะคะเพื่อนๆ scallop ตัวใหญ่มาก ไปซื้อมาจากปลาหมึกนะคะเพื่อนๆ octopus เนี่ย ก็เป็น octopus นะคะ ซาชิมินะคะ ที่เราจะมากินร่วมกับส้มตำทะเลเราวันนี้ อุ้ยดูหัวดิ หัว octopus ใหญ่มาก แพ็คเนี้ย 22 เหรียญเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกจะใส่หอยนางรมด้วยนะคะ เยอะแยะไปหมด แล้วก็เดี๋ยวมีหัวปลาหมึก มีหลายอย่างอะค่ะ เนี่ย มันก็ขูดคล่องขึ้นแล้วนะ นะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้เจี๊ยบจะขอใส่แครอทด้วย เพราะว่าแครอทตำแครอทอร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ค่อยได้ใช้แครอทตำนะคะ เจี๊ยบขอแนะนำว่าให้ใช้แครอทมาตำส้มตำ อร่อยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมาก อร่อยกว่ากินส้มตำนะเพื่อนๆเนี่ย เอาแครอทมาตำนะ ก็ผสมกัน แต่ถ้าไม่มีมะละกอนะ วันไหนไม่มีมะละกอโห กินแครอทขอบอกว่าแครอทอร่อยมาก มาใช้แทนเส้นมะละกอ หวานกรอบนะ ไม่แพงมาก 5 เหรียญกว่ามั้ง เจี๊ยบซื้อมาจากร้านเกาหลี เพื่อนๆดูสิคะ เส้นมัน แล้วเส้นมันน่ากินมากด้วยนะ แล้วก็ตอนขูดมันก็สนุกดี ไม่แบบว่ามันง่าย มันเร็ว ครั้งแรกๆอาจจะไม่ชิน เพราะมันลื่นนิดนึง แต่พอจับเทคนิคได้แล้ว มันก็จะง่ายมากเลย จะไม่อยากกินเส้นมะละกอเลยอะ กรอบนุ่ม นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็คราวนี้เจี๊ยบล้างมะเขือเทศไว้ เรามาหั่นมะเขือเทศใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเจี๊ยบจะขอใส่เปลือกมะนาวไปด้วย เพราะว่าตอนที่กินนะ ใส่เปลือกมะนาวมันจะอร่อย เพราะเดี๋ยวเรามันต้องใส่เครื่องซีฟู้ดกันอีกไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องน้ำส้มตำดีกว่า นี่นะคะพริก1ถุง170กรัม กับการแข่งขันของเราวันนี้เจี๊ยบก็จะแกะออกมาอยากจะรู้ว่ามีกี่เม็ดเรามานับกันไหมเพื่อนๆดูดิมันไม่ใช่น้อยๆนะคะเดี๋ยวขอล้างแป๊บนึงนะเรามานับเม็ดกันดีกว่าว่ามันเท่าไหร่เนี่ย นะคะ 2 4 233 134เม็ดค่ะถุงนี้ตายแล้วค่ะ134เม็ดนะคะเพื่อนๆกระเทียมนะคะเรามาใส่กระเทียมเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปึกไป2ก้อน แล้วก็ตำ ให้ละเอียดนะคะด้วยกะปินี่นะ กะปิเหลือไม่เยอะนะด้วย นี่เป็นน้ำมะขามเปียกที่เจี๊ยบคั้นไว้นะคะ อย่างนึง น้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆ2ช้อนไปก่อนนะ เมื่อกี้นะคะ ก็ประมาณ2เหมือนกัน1ตายแล้ววันนี้เอาใส่หมดไปเลย นะแล้วก็มี ปลาร้า เท่ากันไปเลย1 2น้ำปลานะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะเป็นกันเช่นไร1ขอใส่ครึ่งหนึ่งกับหน่อยๆแล้วกัน ปูดองเจี๊ยบจะใส่ไปเลยทั้งถุงใส่ปู น้ำมันก็ใส่ได้นะเพื่อนๆน้ำโอ้โห พริกทั้งนั้นโอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยว เจี๊ยบก็ ไปเจอกับ เพื่อนๆแล้วก็ผู้แข่งขันของเราว่าจะเป็นใครนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ โอ้โหขอบอกพริกล้วนๆค่ะ โอ้ยตายแน่ๆเลยซีดๆโอเคนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวไปเจอ